สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู กินปลาค่อใหญ่อีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ปลาค่อน้อยบ่ใหญ่ดอกมื้อนี้ เหลืออีกตัวหนึ่งว่าสิเอามาป่นว่าซั้น เอามาป่นเนาะ ส่วนพ่อใหญ่สำริดเฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่า มินตาสิมาเฮ็ดเมนูป่นปลาค่อเนาะ อันนี้ก็นึ่งข้าวเนาะ ใกล้จะสุกแล้วล่ะข้าว แล้วก็เก็บผักอยู่ในสวนเนาะ เก็บผักอยู่ในสวน อันนี้คั้นส้ม คั้นส้มตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ ยังบ่ทันได้ใส่ข้าวเทื่อ รอใส่ข้าวแล้วเราจั่งมาใส่กล่องเนาะ อันนี้ อ่า อันนี้เราก็สิเตรียมหม้ออิหยังมาไว้ต้มปลาค่อเนาะ ค้างหม้อไว้แล้ว ทีนี้เราก็มาต้มปลาดุกเนาะ เอ้ย บ่แม่นปลาดุก ปลาค่อ ตัด มาตัดเป็นสองชิ้นเนาะ สองตอน สองท่อน เพราะว่ามันยาว ต้มใส่น้ำปลาแดก ต้มน้ำใส่น้ำปลาแดก แต่ว่าน้ำบ่มีแล้ว ต้องใส่ตอนเลยบัดนี้ ใส่เป็นตอนเลยเนาะ เลือกเอาปลาตัวใหญ่ใหญ่มาใส่ อันนี้มันเป็นปลารวมเนาะ มันจะเป็นปลารวม มันมีตัวใหญ่แหน่ตัวน้อยแหน่ บัดนี้ก็สิมาส่ายข้าวบัดนี้ กินข้าวเหนียว เทใส่เลยเนาะ เพราะว่าบ่ได้หุงหลายมันน้อยเนาะ <laughs> ก็เลยแบบง่ายๆเลยเนาะ อันนี้ก็ว่าสิซื้อไปยามใดก็ลืมตลอดผ้านี่เนาะ มื้อหน้าก็คงสิตั้งใจไปซื้อแต่ผ้านี่ล่ะ ลืมตลอด มื้อวานก็บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ออกไปไสมื้อวานนี้ บ่ได้จ่ายฮอดเงินมื้อวานนี้ เบิดมื้อ เสร็จเรียบร้อย บัดนี้ขั้นตอนต่อไป บัดนี้เราก็สิมาคั่ว คั่วพริกคั่วหอมเนาะ เก็บบักพริกจากสวน เกือบบ่มีบักพริกซะบ่ได้ไปตลาดเนาะเมื่อวาน บักพริกเบิด พอดีไปเก็บอยู่ในสวนมี อันนี้ก็ คั่วพริกคั่วหอมเนาะ บักพริกก็บ่รู้ว่ามันสิเผ็ดบ่ <laughs> มันเป็นบักพริก เอ่อ บักพริกอ่อน เนาะ จากสวน มาเบิ่งหม้อนี้ ป๊าดโถ ต้ม ต้มปลาข่อ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ปิดฝาหม้อ รออีกจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ ป่น ปลาข่อใหญ่ บัดนี้เราก็มา บีปลา ปลาข่อใหญ่เนาะ ต้มสุกแล้ว มีบักเขือสองสามหน่วยน้อยน้อยเนาะ เอามาใส่ลองใส่เบิ่งนำ อันนี้เราก็มาตำ บักพริก ผัก บักพริกกับกระเทียม หอมแดง ใส่ผงชูรสก่อนหมู่ <laughs> ใส่ผงชูรสก่อนหมู่เลยเนาะ มาหวีปลาข่อบัดนี้ ใส่น้ำปลาแดกบัดนี้ เพิ่มบักพริกหน่อยหนึ่ง มันเผ็ดเผ็ดจั่งแซ่บเนาะ ใส่ผักหอมลงไป ใส่หอมเยอะๆ ชิมเบิ่ง อืม ป่นปลาค่อ เกือบได้เต็มถ้วย เกือบได้เต็มถ้วยนี่ ป๊าโธ่ ป่น แล้วก็กินกับผักสดเนาะ อาหารเช้ามื้อนี้ป่นปลาค่อ แล้วก็ผักสด อันนี้ก้างเอาไว้ท่าเล็ม แล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน บัดนี้เราสิไปเอิ้นพ่อใหญ่สำริดมากินข้าวเนาะ กินข้าวบ่นี่
ฮะ
กินข้าวแล้ว
แล้วหรอวะ
แม่น
อันนี้ยังไม่เสร็จหรอกเหลือเยอะอยู่
กินข้าวก่อนจั่งค่อยมาเฮ็ดต่อ
โอเค ก็เหลือประมาณสัก สิบกว่านาทีก็เสร็จนะโอเคให้ออกไปกินข้าว
พุ่นน่ะเปิดโทรศัพท์เบิ่งพุ่นใด
<laughs>
อื้อหือ <laughs> เปิดโทรศัพท์เบิ่งเพิ่นเด้
อ่าเดินตามออกไป
ออกมาแล้ว สิมากินข้าวแมงวันก็หลายพี่น้อง <laughs> แมงวันเฮาสิบ่ได้ย้ายจากแมงวันนี่บ่หือ
โอ้ย รุ่นเกิดรุ่นเฮา สวัสดีครับพี่น้อง
อือ
<coughs> อ่ะ
กับข้าวของเฮาเบิ่งแหม
ปลาคอ ปลาคอปนกับผักสดป้าดเถอะ
แม่นผักสด มีมะเขือนำนี่พี่น้อง
มีมะเขือมะเขือเปราะ
มะเขือหยังนี่
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะบ่
มะเขือเปราะยาว
แล้วก็มีมักถั่วป๊ามักถั่วแก่เบิดบ่ได้ไปเก็บกินน่ะ
นะ <laughs> เพื่อบ่ได้ตัวนี้
<laughs> แม่น
กะกินได้อยู่
แม่น
พอดีแซ่บเนาะมันหน่วยใหญ่
อืม อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะ มื้อนี้ก็คงลาไปก่อนเนาะอ่า สบายด
สวัสีดีครับ